เพื่อน วันนี้ฉันมีเรื่องซีเรียสต้องคุยกับนาย ลองถามตัวเองดูสิว่า ความฝันที่นายพูดถึงอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการรวยร้อยล้าน การมีหุ่นนายแบบ การเป็นนักเขียน หรือการเป็นเจ้านายตัวเอง นายมองมันเป็นอาชีพ หรือนายมองมันเป็นแค่งานอดิเรก ความแตกต่างมันมหาศาลนะเพื่อน คนที่มองเป็นงานอดิเรกหรือ Amateur จะทำก็ต่อเมื่อมีอารมณ์ คนที่มองเป็นอาชีพหรือ Professional จะทำก็ต่อเมื่อถึงเวลาต้องทำ ไม่ว่าจะมีอารมณ์หรือไม่ก็ตาม ฉันเห็นนายใช้ชีวิตแบบมือสมัครเล่นมันนานเกินไปแล้ว นายตื่นมาถ้ารู้สึกสดชื่น นายก็ลุกมาทำงาน แต่ถ้ารู้สึกเพลียๆหรือฝนตก นายก็นอนต่อแล้วบอกว่าวันนี้ไม่มี feel นายรอแรงบันดาลใจเหมือนรอรถเมล์มาก็ขึ้น ไม่มาก็รอ รู้อะไรไหม หมอผ่าตัดเขาบอกคนไข้ได้ไหมว่า วันนี้หมอไม่มีอารมณ์ผ่าเลยว่ะ ขอกลับไปนอนก่อนนะ นักกีฬาโอลิมปิกเขาบอกโค้ชได้ไหมว่า วันนี้ฝนตกอ่ะโค้ชขี้เกียจซ้อม ไม่ได้ เพราะพวกเขาคือมืออาชีพหรือ Professional มืออาชีพคือคนที่โผล่หัวมาทำงานหรือ show up ไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะร้องหรือเมียจะด่า เขาไม่สนความรู้สึกตัวเอง เขาสนแต่หน้าที่และผลลัพธ์ ถ้านายยังใช้ชีวิตตามอารมณ์ mood base นายจะไม่มีวันชนะคนที่ใช้ชีวิตตามวินัยหรือ discipline base ได้เลย และนั่นคือเหตุผลที่นายยังย่ำอยู่กับที่ นายไม่ได้ขาดความเก่ง นายขาดความเป็นมืออาชีพในการจัดการชีวิตตัวเอง วันนี้เราจะมาฉีกสัญญามือสมัครเล่นทิ้ง แล้วเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เพื่อเปลี่ยนนายให้เป็น The Pro ตั้งแต่วินาทีนี้
ส่วนที่ หนึ่ง ศัตรูที่ชื่อว่าแรงต้าน ก่อนจะไปสู่วิธีการ นายต้องรู้จักศัตรูของนายก่อน StevenPressfield เรียกมันว่า The Resistance หรือแรงต้าน แรงต้านนี้เป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริง และมันร้ายกาจมาก มันอาศัยอยู่ในหัวนาย เป้าหมายเดียวของมันคือ หยุดนายไม่ให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สังเกตไหม แรงต้านจะไม่ทำงานเวลานายจะทำเรื่องไร้สาระ เวลานายจะกินเหล้า จะดูหนังโป๊จะไถมือถือ แรงต้านจะเงียบกริบ ทำเลยพวก ง่ายดี แต่ทันทีที่นายจะเริ่มเขียนหนังสือ จะเริ่มออกกำลังกาย จะเริ่มทำธุรกิจ แรงต้านจะตื่นขึ้นทันที มันจะเริ่มกระซิบว่า เดี๋ยวก่อน ห้องยังรกอยู่เลย ไปจัดห้องก่อนไหม เดี๋ยวก่อน หิวจัง ไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวก่อน วันนี้เหนื่อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม แรงต้านมันฉลาดครับ มันไม่ได้มาขู่ฆ่านาย แต่มันมาด้วยเหตุผลดีๆเสมอ มันจะหาข้ออ้างที่ฟังดูสมเหตุสมผลที่สุด มันหลอกให้นาย ผลัดวันประกันพรุ่ง มือสมัครเล่น จะหลงกลแรงต้าน จะเชื่อข้ออ้างพวกนั้น แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จนหมดชีวิต แต่มืออาชีพ เขารู้ทันครับ เขารู้ว่า ความรู้สึกไม่อยากทำคือสัญญาณว่า สิ่งนี้สำคัญ กูต้องทำเดี๋ยวนี้ ยิ่งนายกลัวสิ่งไหน ยิ่งนายไม่อยากทำสิ่งไหน แปลว่าสิ่งนั้นสำคัญต่อจิตวิญญาณนายมากที่สุด แรงต้านคือเข็มทิศ มันชี้ไปทางไหน ให้เดินลุยไปทางนั้นเลย
ส่วนที่ สอง ฆ่าแรงบันดาลใจทิ้งซะ Kill the inspiration นายชอบพูดว่า ฉันหมดไฟ หาแรงบันดาลใจให้หน่อย เลิกพูดคำนี้ได้แล้วเพื่อน แรงบันดาลใจคือของหวานสำหรับมือสมัครเล่น ชัคโคลส ศิลปินชื่อดังเคยกล่าวไว้ว่า "Inspiration is for amateurs. The rest of us just show up and get to work." แรงบันดาลใจมีไว้สำหรับมือสมัครเล่น ส่วนพวกเราที่เหลือ แค่โผล่มาทำงาน ถ้านายรอนางฟ้ามาประทานไอเดีย นายจะอดตาย มืออาชีพไม่รอมิวส์ เทพธิดาแห่งศิลปะ มืออาชีพนั่งลงที่โต๊ะ หยิบปากกา แล้วเริ่มเขียนขยะออกมา เขาเขียนที่สมองตันๆ นั่นแหละ เขาซ้อมทั้งที่ขาหนักอึ้งนั่นแหละ และความลับคืออะไร นายรู้ไหม เมื่อนายเริ่มลงมือทำไปสักพัก Action แรงบันดาลใจมันถึงจะตามมาทีหลัง Motivation สมการมันกลับด้านกันครับเพื่อน Amateur รอรู้สึกดีแล้วค่อยทำ Professional ทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะรู้สึกดีเอง นายต้องฝึกเป็นคน ด้านชาต่ออารมณ์ตัวเอง emotionally detached ตื่นเช้ามา ถามตัวเองว่า วันนี้ต้องทำอะไร ไม่ใช่ถามว่าวันนี้อยากทำอะไร ถ้านายถามว่าอยากไหมคำตอบคือไม่อยากอยู่แล้ว สมองรักความสบายจำได้ไหม ดังนั้น หยุดถาม ตัดบทสนทนาในหัวทิ้ง แล้วลากสังขารไปที่หน้างานให้ได้ นั่นคือชัยชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเป็นมืออาชีพแล้วครับ
ส่วนที่ สาม พลังแห่งตารางเวลา The Power of Routine เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของมืออาชีพ ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือปฏิทิน หรือตารางเวลา Somerset Maugham นักเขียนชื่อดังเคยถูกถามว่า คุณเขียนหนังสือตามตารางเวลา หรือเขียนเมื่อมีแรงบันดาลใจ เขาตอบว่า ผมเขียนเมื่อมีแรงบันดาลใจครับ แต่โชคดีที่แรงบันดาลใจมักจะมาตอน เก้าโมงเช้าทุกวัน นี่คือความหมายของความเป็นโปร นายต้องเซตเวลาไว้เลยว่า เจ็ด โมงถึง แปด โมง คือเวลาอ่านหนังสือ หก โมงถึงทุ่มหนึ่ง คือเวลาออกกำลังกาย เมื่อถึงเวลา is non negotiable ไม่มีการต่อรอง มือสมัครเล่น ชีวิตจะไหลไปเรื่อยๆ ว่างตอนไหนก็ทำ ซึ่งไม่เคยว่าง มืออาชีพจะบล็อกเวลาไว้เหมือนนัดหมายสำคัญ ถ้านายมีนัดกับลูกค้าสำคัญ นายกล้าเบี้ยวไหม ไม่กล้า และทำไมนายถึงกล้าเบี้ยวนัดที่ทำกับความฝันของตัวเอง นายเห็นชีวิตตัวเองไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอ เคารพตารางเวลาของนายเหมือนที่นายเคารพเจ้านาย นั่งลงทำงานเมื่อเข็มนาฬิกาชี้บอก ไม่ใช่เมื่อหัวใจเรียกร้อง และอีกอย่าง มืออาชีพ รักความน่าเบื่อ boredom ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความหวือหวา แต่เกิดจากการทำเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆซ้ำๆเป็นพันครั้ง นักบาสชูตลูกเดิมๆเป็นล้านลูก นักดนตรีซ้อมสเกลเดิมๆ จนนิ้วด้าน ถ้านายทนความน่าเบื่อไม่ได้ นายก็เป็นได้แค่นักท่องเที่ยวในวงการ แต่มืออาชีพ เขาหาความสุขในความซ้ำซากจำเจนั้นได้ เขาโฟกัสที่กระบวนการไม่ใช่ผลลัพธ์
ส่วนที่ สี่ อย่าเอาตัวตนไปผูกกับงาน อีกข้อที่แยกโปรออกจาก Amateur คือการรับมือกับความล้มเหลว มือสมัครเล่น เวลาทำงานออกมาห่วย หรือโดนวิจารณ์ เขาจะเจ็บปวดมาก เขาจะคิดว่าฉันมันห่วย เขาเอาคุณค่าของตัวเอง self worth ไปผูกติดกับผลงาน พอโดนด่าทีหนึ่งก็เลิกทำไปเลย เพราะใจพัง แต่มืออาชีพ เขารู้ว่าฉันไม่ใช่งานของฉัน งานอาจจะห่วยได้ วันนี้อาจจะแพ้ได้ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าฉันเป็นคนขี้แพ้ มันแค่แปลว่าทักษะฉันยังต้องปรับปรุง มืออาชีพ มองคำวิจารณ์เป็นข้อมูล Data ไม่ได้มองเป็นการโจมตี Attack เขาจะดูว่างานพังตรงไหน แล้วพรุ่งนี้ก็กลับมาแก้ใหม่ เขาหน้าด้านกว่า เขาอึดกว่า เขารู้ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จ มันปูด้วยก้อนอิฐแห่งความล้มเหลว อย่ากลัวที่จะทำงานขยะออกมา เพราะขยะคือปุ๋ยที่จะทำให้งานชิ้นต่อไปงอกงาม หน้าที่ของนายคือผลิต ไม่ใช่ตัดสิน
บทสรุป เซ็นสัญญาซะ เพื่อน ถึงเวลาเลือกแล้ว นายจะเป็นมือสมัครเล่นที่มีความฝันสวยหรูแต่ทำไม่เคยสำเร็จ หรือจะเป็นมืออาชีพที่อาจจะดูเคร่งเครียดน่าเบื่อ แต่สร้างผลลัพธ์ระดับตำนาน ถ้านายเลือกจะเป็นโปร นายไม่ต้องไปลาออกจากงาน หรือไปโกนหัวบวช นายแค่ต้องเปลี่ยนวิธีที่นายปฏิบัติต่อความฝันตั้งแต่วินาทีนี้ เลิกอ้างว่าไม่มีอารมณ์ เลิกอ้างว่าไม่พร้อม เลิกอ้างว่ากลัว พรุ่งนี้เช้าและทุกๆเช้าหลังจากนี้ จงตื่นขึ้นมา สวมวิญญาณมืออาชีพ ผูกเชือกรองเท้า แล้วออกไปลงสนาม ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก show up ทำหน้าที่ของนายซะ แล้วปล่อยให้รางวัลเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่เชื่อเถอะ โชคชะตาเข้าข้างคนขยันเสมอ ยินดีต้อนรับสู่ลีกอาชีพครับเพื่อน ลุย